สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อันยองครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Hug Gus อีกแล้วนะฮะ อีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับขอพูดถึงประเด็นของอแมนด้าสักหน่อยนะฮะ ขอ recap อแมนด้าสักหน่อย เพราะว่าต้องบอกว่าหลังจากที่นางได้มงกุฎไปเนี่ยยังไม่ได้ recap เลยนะฮะ ยังไม่ได้พูดถึงลุคต่างๆในการขอบคุณสื่อมวลชนในการออกงานเลยนะครับ เพราะว่ามีกระแสว่าอแมนด้านี่คือแบบ กราฟตกนะฮะกราฟตกกว่าตอนที่เก็บตัวอีก ทำไมเธอถึงออกสื่อแล้ว เธอถึงตายรองนะครับ ทำไมเธอถึงไม่สวยเหมือนแต่ก่อนนะฮะ โดนแกงหรือเปล่า นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปย้อนดูลุคต่างๆนะฮะ ไปย้อนดูลุคต่างๆของอแมนด้ากันว่าสรุปแล้วเนี่ยลุคไหนที่มันใช่กันบ้าง แล้วลุคไหนที่ไม่ควรทำอีกนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพูดตามความรู้สึกของเรานะครับที่เราเห็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าใครไปปั่นนะ กระแสนี้ไม่รู้ว่าใครไปปั่นหรือว่าติ่งตีกันหรือเปล่าหรือยังไง นะฮะ ก็คือ บอกว่า เนี่ยวีนาเนี่ยทำไมไม่ให้เกียรติคนมงเลย สวยเกินหน้าเกินตาคนมงหรือเปล่า อันนี้งงนะฮะ อันนี้งงไม่น่าเอามาพูดไม่น่าเอาจะมาเป็นประเด็นกันเลยทุกคนเข้าใจไหมว่าการประกวดมันสิ้นสุดไปแล้ว มันยุติลงไปแล้วอแมนด้าก็คือคนมง คนมงก็คือคนมงนะฮะ ส่วนวีนาพรฟ้าหรือคนอื่นๆเนี่ยเขาก็ได้ตำแหน่งไปตามความเหมาะสมของเขาถูกไหมนะฮะกรรมการตัดสินแล้วถือว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้ว เขาจะมาแข่งเขาจะมาแย่งซีนกันเพื่ออะไร ถามหน่อยว่าเพื่ออะไร นะฮะหยุดปั่นก่อนหนึ่ง นะครับแต่ว่าพูดถึงอันนี้กันด้วย ใครเข้ามานะ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้กันก่อนกดไลค์หรือยังนะฮะกดไลค์ขอคนละ1ไลค์นะฮะ <laughs> กดไลค์แล้วใช่ไหมนะคะแล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยกด Subscribe เลยนะครับผม มีหลายคนบอกว่าเนี่ยบางทีเนี่ยลุคของอแมนด้าเนี่ยอันนี้เข้าประเด็นอแมนด้านะ ลุคของอแมนด้าเนี่ย หลายคนมองว่า บางวันเนี่ย เธอสวยบ้างนะฮะบางวันเธอไม่สวยบ้าง คือก็ต้องพูดแหละว่าอแมนด้าเนี่ยมาตรฐานของเธอค่อนข้างที่จะสูงมากนะฮะตอนที่เก็บตัวการประกวดนะฮะลุคต่างๆที่ออกมาในวันเก็บตัวเนี่ย แทบจะไม่พร่องเลย นะครับแทบจะไม่พร่องเลย แต่ว่าหลังจากที่ได้มงกุฎไปแล้วนะฮะไปออกงานแล้ว มันจะมีบางลุคที่ แฟนคลับเห็นหรือว่าเราเห็นเนี่ย เราก็ยังเอาใจช่วยอแมนด้านะว่าเอ๊ะ สรุปลุคนี้รอดหรือไม่รอดนะฮะก็พยายามจะอวยนะพยายามที่จะ หาอะไรมาแบบมาอวยอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็ไม่รอดจริงๆนะฮะบางลุคก็ไม่รอดจริงๆนะครับเดี๋ยวเราขอ ยกตัวอย่างนะฮะเช่น อันนี้น่าจะออกงานวันแรกๆเลยมั้ง เนี่ยลุคเนี้ยทุกคน เนี่ยชุดแดงแดงดำชุดเนี้ยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์อะไร นะครับ เนี่ยพอประกบลองอะไรเงี้ยนะครับคือไม่รอด นะครับเอาจริงๆอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยทรงกระโปรงด้วยแหละนะครับที่มันเป็นแบบพิ้วๆอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ช่วงล่างดูใหญ่แล้วก็อาจจะดูตันนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าอแมนด้าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับแล้วก็ ส่วนสูงเนี่ยน้อยกว่าคนอื่นๆใน5คน นะครับมันก็เลยทำให้ดูตันเข้าไปกันใหญ่นะฮะ จริงๆอันนี้ก็ต้องพูดตามความจริงนะ ฮะอย่าเพิ่งมาแหกเราหรือว่าอะไรเนาะอแมนด้าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะลุคดูแพงมากนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าใส่ทุกชุดแล้วมันจะเข้ากับนาง นะครับแล้วก็มาดูลุคนี้นะฮะ เนี่ย ข้างบนน่ะโอเคนะแต่ว่าข้างล่างอ่ะนางใส่เป็นกางเกงเอวสูงแล้วเป็นทรงคูลอตอ่ะทุกคนซึ่งมันเป็นขาบานมันจึงทำให้อแมนด้าเนี่ยดูตันมากยิ่งขึ้น นะครับเนี่ยแล้วถ่ายรูปประกบลองเนี่ย ก็คือ drop ลงจริงๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละเหมือนเป็นการลองผิดลองถูกเนาะลุคไหนที่มันใช่แล้วก็เก็บไปประกวด Miss Universe นะฮะหรือว่าลุคไหนที่ใส่แล้วมันไม่ใช่อะไรเงี้ยก็ควรที่จะไม่ใส่อีกนะครับ นะถ้ากางเกงตัวนี้เปลี่ยนเป็นทรงแบบขาแฟร์นะฮะคือบานตรงปลายนิดนึงอะไรเงี้ยทุกคน นะแล้วว่าขานางน่ะจะดูยาวมากยิ่งขึ้นนะฮะมันจะช่วยทำให้ ดูพลางสายตานะครับแต่ว่าทรงนี้กับอแมนด้าไม่ได้เลยเตี้ยตันไปกันใหญ่ นะฮะ บอรอดบอรอดมาที่ลุคนี้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์เนาะ ใดๆแล้วเนี่ยเป็น setup blazer แล้วก็เป็นกางเกงนะครับ พูดก็พูดนะอแมนด้าเป็นคนที่ใส่ทรง skinny นะครับแล้วมัน ไม่ค่อยสวยนะฮะมันทำให้อแมนด้าดูตัน นะครับเนี่ยรูปเนี้ยบอกเลยนะว่าเรามองไปที่พรฟ้าคนแรก นะครับ พรฟ้าคือแพงมากแพงจนแบบโอ้ my god อย่างนั้นเลย แพงแบบผู้ดีอ่ะนะเนี่ยอย่างรูปนี้ก็เหมือนกัน เขาเป็นคนที่ใส่กางเกงทรงนี้แล้วไม่รอดนะครับ ถ้าอแมนด้าเนี่ยใส่เป็น overall นะฮะคือเป็นจัมสูทอย่างเงี้ยโอเคทรงนั้นน่ะจะรอด เลยมันเป็นชุดที่เข้ากับอแมนด้ามากทรงชุดแบบนั้น นะแต่ถ้าตอนไหนเนี่ยเป็นกางเกงท่อนหนึ่งแล้วเป็นเสื้อท่อนหนึ่งแล้วแล้วยิ่งเอาเสื้อใส่เข้าไปในกางเกงอีกเนี่ย แล้วกางเกงเป็น skinny เนี่ย ไม่รอด ไม่รอดจากที่สังเกตมาหลายรูปนะทรงที่จะรอดที่สุดอย่างที่บอกไปคือขาแฟร์นะครับคือรัดช่วงบนแล้วก็บานช่วงล่างนิดนึงคือเป็นคล้ายๆขาม้าแบบนั้นเลยนะฮะบานช่วงล่างนิดนึงนะ เนี่ยอย่างชุดเนี้ย นะอันนี้คือรอดเลยนะครับชุดขาวชุดนี้คือรอดเลย ทรงนี้แบบนี้อแมนด้าถึงจะรอดเท่านั้นถ้าเป็นการใส่กางเกง นะครับหรือว่าถ้าจะใส่ก็ใส่เป็นนั่นแหละเป็นจัมป์สูทไปเลยจบ อันนี้มันคือทรงชุดที่เป็นตัวอแมนด้าที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เห็นเขาใส่บ่อยในช่วงการเก็บตัวบ่อยที่สุดแล้วชุดทรงประมาณเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นตัวอแมนด้า แล้วก็รอด นะ เนี่ยลุคนี้ก็เหมือนกัน ชุดแดงนะครับ ประกบแล้วก็ต้องบอกว่า เกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะลุคเนี้ยรูปเนี้ยคือวีนาเนี่ย มาวีนาเนี่ยมานะครับอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเรามองว่าอแมนด้าเวลาประกบเพื่อนแล้วเนี่ย คือยังจัดระเบียบร่างกาย ได้ยังไม่ค่อยดี นะครับต้องบอกว่าเวลาไปประกวดเวที Miss Universe เนี่ยโอเคแหละคุณอาจจะมองว่ารูปลักษณ์ภายนอกของยายฟอลล่าเนี่ยมันอาจไม่สำคัญ นะฮะแต่คุณอย่าลืมนะว่าเวลาต่างชาติเขามองเนี่ยเวลาประกบพร้อมกันเนี่ยนะครับใครเด่นในรูปเขาก็จะมองไปที่คนนั้นก่อน นะซึ่งทริคง่ายๆที่อแมนด้าควรที่จะทำนั่นก็คือการจัดระเบียบร่างกายให้มันดูสง่ามากยิ่งขึ้นให้มันดูเป็นคนตัวใหญ่ให้มันดูแบบว่าทุกคนมองไปที่ฉันคนแรกอะไรเงี้ย ง่ายๆนะครับเรายกตัวอย่างเช่น คุณชามโอสถานนท์ นะครับตอนที่ไปประกวด Miss Universe นะฮะทุกคนดูรูปนี้นะ เราขึ้นรูปให้ดู จะเห็นได้ว่าคุณชามเนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดนะครับแต่ฆ่าฝรั่งได้หมดเลย ฝรั่งตัวสูงๆเนี่ยชามฆ่าหมด นะครับเพราะว่าอะไรเขารู้จักการจัดระเบียบร่างกายนะแอนอกนิดนึงเชิดหน้านิดนึงมันจะทำให้ตัวดูแบบสง่ามากยิ่งขึ้นนะฮะดูมี power มากยิ่งขึ้นเวลาประกบใครแล้วเนี่ย ค่าคือค่า เนี่ยอย่างรูปเนี้ยวีนาก็เหมือนกันเนี่ยวีนาแค่เชิดหน้านิดนึงแอนอกนิดนึงมันทำให้วีนาเนี่ยดูสง่าเห็นไหม นะใดๆแล้วเนี่ยชุดก็เป็น องค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญมากเหมือนกันแต่อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญไม่แพ้ก็คือ การจัดระเบียบร่างกายเวลาประกบเพื่อน มันเหมือนเป็นการเรียนรู้เรื่อยๆทุกคนการไปออกงานกับเพื่อนการไปออกงานกับ รองๆเวลาไปขอบคุณสื่ออะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปออกมา มันเหมือนเป็นการฝึกตัวเองในตัวว่าเอ๊ะฉันจะทำไงถ้าฉันไปต่างชาติล่ะฉันไปประกวดต่างประเทศล่ะมันจะเป็นยังไงเวลาประกบอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นการเรียนรู้เรื่อยๆแต่จะใช่ว่าอแมนด้า drop ยังไงก็ drop อย่างนั้นนะทุกคนไม่ใช่นะเพราะ 2-3 วันมาเนี้ยนะฮะเราเห็นลุคของอแมนด้าคือค่ามากค่าจนแบบค่าสะพรึงอ่ะ10 10 10อ่ะ นะลุคเมื่อวานเนี่ยจะบอกว่าชอบมากทุกคนลุคออกสื่อเมื่อวานเนี่ยขอบคุณสื่อเมื่อวานเนี่ยชุดน้ำเงินตีฟาร่าได้แล้ว oh my god ลุคนี้ขึ้นเวที Miss Universe Final ได้เลย ชอบนะครับ ลุคดูอินเตอร์มาก ลุคนี่แหละที่ใฝ่หา ลุคนี่แหละคือเป็นตัวแม่ นะแล้วใส่มงกุฎใดๆคือมันรับกับหัวมากผมทรงเนี้ยทุกคน เนี่ยดูหน่อยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยความแบบ โพสท่าใดๆ posture ได้ inner ได้ นะครับ ทุกอย่างดีมากทุกอย่างดีมากลุคเมื่อวาน นะ เนี่ยใครบอกว่าตายลองรูปนี้ไม่ตายนะจ๊ะ รูปนี้บอกเลยว่าไม่ตาย นะนั่นแสดงว่าอแมนด้าเนี่ยเขาน่าจะรู้ feedback จากแฟนนางงามว่าเขาเจออะไรมาบ้างนะฮะแล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยก็เอาไปปรับปรุงในการที่จะแก้ไขให้มันดีขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรที่จะทำอย่างแรงเลย นะ แล้วลุคล่าสุดวันนี้ทุกคน ลุคล่าสุดวันนี้ ลุคสีแดงนะฮะชุดแดงในตรง เสยแบบเสยข้างนิดนึง ลุคนี้โคตรอินเตอร์เลย โคตรอินเตอร์เลยทุกคนแล้วมันดูแบบ มันดูมีความเป็นตัวแม่แล้วผิวดู glow เล็กๆผิวดู glow เล็กน้อยอะผิวดู glow เล็กน้อยทุกคนสังเกตผิวนาง นางเป็นคนที่ผิวแบบดูแทนๆนิดนึงอะแล้วมันจะดูเซ็กซี่นะครับแล้วไม่รู้ว่าตอนที่เขาจะไปประกวด Miss Universe เนี่ยผิวเขาจะแทนกว่านี้หรือเปล่า นะฮะแต่ถ้ามาผิวประมาณนี้นะฮะอันนี้เราคิดว่า รูปนี้เราคิดว่าเขาน่าจะลงผิวถ้าผิวเขามาประมาณเนี้ย โอ้จะปังเข้มกว่านี้อีกนิดนึงจะปังมาก บอกเลย เนี่ยจริตใดๆคือได้มากทุกคน เราดูจริตหน่อยเนี่ย แม่ ยังไงอแมนด้า comeback แล้วนะอแมนด้ากลับมาแล้วนะ ไม่ต้องบายสีแล้วนะเนี่ยจริงๆ คนมงก็คือคนมง มันเลิศมันได้ใจ ใจแม่มา ปินก็ปินเถอะ เอาซิ เนี่ยโอ้ my god ได้นะได้นะลุคนี้คือได้เลยเก็บไว้ใช้ตอนประกวด Miss Universe เลย นะครับกับลุคเมื่อวานเนี่ยไป Miss Universe ได้เลย ละตินก็ละตินเถอะงานนี้เข้าประเด็นของวีนากันบ้างนะที่มีคนไปปั่นว่าวีนาเนี่ยแย่งซีนคนมง จนมีนักข่าวเอาไปลงว่าแย่งซีนคนมงนะฮะเนี่ยนักข่าวเอาไปลงเลยว่าแย่งซีนคนมง เรา พูดถึงวีนาลุคนี้ก่อนแล้วกัน ลุคเนี่ยเมื่อวานบอกเลยนะว่าสะพรึงมาก ไม่เคยเห็นวีนาในมุมนี้มาก่อนเลยปกติเราก็จะเห็นนางแบบรวบผมนะฮะตีฟาร่าปล่อยผมอะไรอย่างนี้แต่ไม่เคยเห็นหน้าม้าแล้วเมื่อวานมาลุคเนี้ยเซอร์ไพรส์มากโอ้แม่เจ้าไม่เคยเห็นวีนาลุคนี้มาก่อนเลยแล้วได้เห็นอีกมุมนึงของวีนาซึ่งมันรอดนะรอด10 10 10 10 10 10เลย นะแล้วทำให้วีนาดู fierce ขึ้นดูเด็กขึ้นดูเปรี้ยวขึ้น ได้ ได้ เลยอะแม่ วีนานั้นก็ลงรูปใน IG นะฮะแล้วก็มีคนเนี่ยไปเม้น ว่า ทำเกินไปหรือเปล่าคะรบกวนให้เกียรติอแมนด้าคนที่มงด้วยค่ะทำแบบนี้เหมือนแพ้แล้วอยากแย่งซีนอ้าว จังไง จังไง เธอจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้เธอจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะฮะจะปั่นวีนาก็เลยตอบไปว่าวีนาให้เกียรติทุกคนเสมอค่ะอุ้ยเดี๋ยวต้องทำเสียงวีนาก่อน วีนาต้องให้เกียรติคนมงเสมอเอ้ยเอาใหม่วีนาให้เกียรติทุกคนเสมอค่ะวีนาคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกและวีนาเลือกที่จะมีหน้าม้าค่ะ <laughs> วีนาให้เกียรติทุกคนเสมอวีนาคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกและวีนาก็เลือกที่จะมีหน้าม้าค่ะ อันนี้คือขนาดอ่านเมนนะแต่เสียงวีนาแบบมาเลยนึกถึงเสียงวีนาออกเลยนะฮะ เพื่ออะไร ถามก่อนว่าเป็นเมนเพื่ออะไร นะฮะทำไมเราต้องให้เกียรติคนมงขนาดที่ว่าฉันจะแต่งตัวสวยเธอฉันจะแต่งตัวสวยฉันแต่งไงก็ได้ไหม แล้วอแมนด้าเนี่ยเมื่อวานลุคก็ไม่ใช่ว่าจะ drop กับทุกคนนะพูดง่ายๆคือเนี่ยรูปเนี่ยอะทุกคนลองดูรูปเนี่ยพอประกบกันเนี่ยอแมนด้าคือคนมงก็คือคนมงนะรูปเนี่ย วีนาก็ทำอะไรอแมนด้าไม่ได้แล้วเธอจะไปเดือดเป็นร้อนทำไม นะครับ หยุดปั่น หยุดปั่นก่อนหนึ่ง การที่วีนาทำผม แค่หน้าม้าแค่เนี้ย มันแย่งซีนตรงไหนฮัลโหล การประกวดมันสิ้นสุดไปแล้วนะครับทุกคน เราได้คนมงแล้วอแมนด้าได้คนมงแล้วเราควรที่จะ งดปัญหาเรื่องนี้ไปได้แล้วว่านางรองมาแย่งซีนหรืออะไรใดๆเราควรที่จะช่วยกันเอาใจช่วยอแมนด้ามากกว่า นะครับช่วยกันดูว่าเอ๊ะมีจุดไหนบกพร่องไหมแล้วก็ช่วยกันบอกให้อแมนด้าพัฒนามากกว่าที่จะ มาพูดอะไรอย่างเงี้ย บ่ได้นะ ไม่ได้นะห้ามทำนะอย่าหาทำแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันดีซะอีกนะเราได้เห็นทั้ง5คนเนี่ยนะครับแต่งตัวแบบ สวยๆแล้วแข่งกันเราเป็นคนดูอ่ะมันก็เจริญหูเจริญตาถูกไหม ทำไมฉันต้องแต่งตัว drop ลงเพื่อให้เกียรติคนมงด้วยทั้งที่คนมงเขาก็คือคนมงอยู่แล้ว คนมงก็คือคนมงอยู่แล้วเขาก็สวยของเขาอยู่แล้ว ทำไมฉันต้องแต่งตัวให้มัน drop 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 เพื่ออะไรการแต่งตัวสวยนี่แหละคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เกียรติกองประกวดให้เกียรติสปอนเซอร์ที่ไปขอบคุณ นะครับ คิดใหม่ นะคิดใหม่ เมื่อวานอแมนด้าใครก็ฆ่าไม่ได้ใครก็ฆ่าไม่ได้ นะครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ย พูดถึงเรื่อง ติ่งกันหน่อย นะครับ <laughs> คือเราว่าการประกวดอ่ะมันสิ้นสุดลงไปแล้ว นะครับเราก็ได้คนมงแล้วเราได้ตัวแทนไปประกวด Miss Universe แล้วเราควรที่จะช่วยกันส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจอแมนด้ามากกว่าหรือบางทีเนี่ย มีคนไป ตินะฮะหรือว่าไปคอมเมนต์ว่าเนี่ยอแมนด้าไม่สวยหรือว่าอแมนด้าแบบวันนี้ดู drop ลงนะหรืออะไรเงี้ย เนี่ย บางคนก็จะคิดว่าติ่งปลอมอแมนด้าหรือเปล่าทำไมเธอต้องมาบัฟอแมนด้าด้วย อันนี้ก็อีกหนึ่งนะครับซึ่งเรามองว่าเราควรที่จะเก็บคำติชมอะไรเงี้ยโอเคไปพัฒนาให้นางงามของเราไปสู่มงที่3ดีกว่าไหมนะครับโอเคแหละถ้ามีคอมเมนต์ไหนที่มันใช้คำหยาบคายที่มันรุนแรงเกินกว่าคำว่าติเพื่อก่อเนี่ยอันนี้ฟาดได้อันนี้กูฟาดกันเลย ใช้คำหยาบคายอะไรเงี้ยที่มันเกินเหตุเกินผลเลยอันนี้ฟาดฟาดเราสนับสนุนให้ฟาดเลยนะแต่ถ้าเป็นการแบบติเพื่อก่อแบบวันนี้ดู drop ลงไปนะควรใส่ชุดนี้หรือเปล่าวันนี้ชุดไม่สวยนะอะไรเงี้ยอย่าไปด่าเขามันเป็นความคิดเห็นซึ่งมันเป็นความคิดเห็นแบบ basic อะ ไม่สวยก็บอกไม่สวยจะให้อวยยังไงทุกคน นะติเพื่อก่อเพื่อให้เขาไปปรับปรุงเห็นด้านที่มันเป็นจุดบกพร่องแล้วนำไปพัฒนาแก้ไขมันจะดีกว่าให้เขาเป็นน้ำเต็มแก้ว นะทุกคน ขอร้องอยู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปส่อง Miss USA กันบ้างไหมไปส่อง Miss USA กันบ้างไหมเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงนี้ Miss USA เข้ากองประกวดแล้วนะรู้สึกว่าจะเก็บตัวแค่อาทิตย์เดียวนะครับด้วยสถานการณ์โควิดใดๆแล้วก็สถานที่จากการจัดการประกวด Miss USA ในปีนี้เล็กมากทุกคน ก็คือไม่มีงบไปแหละเอาง่ายๆไม่มีงบก็คือไม่มีงบนะฮะ พอมาติดสถานการณ์โควิดอีกเนี่ย ก็เลยไปกันใหญ่เลยนะทีนี้ แต่ก็ยังถือว่าก็ยังได้เห็นการประกวดของเขา นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าวัน final เนี่ยวันที่8เนี่ย เวทีจะเล็กขนาดไหน production จะเลิศไหมอันนี้ต้องรอติดตาม นะ มาดูผู้เข้าประกวดกันหน่อยตอนเข้ากองว่าเอ๊ะมีใครที่เป็นคู่แข่งอแมนด้าที่น่ากลัวกันบ้าง นะ จะบอกว่าปีนี้จากที่ไล่ๆดูนะผู้เข้าประกวด หลายรัฐเนี่ย สวยมากทุกคน สวยมากแล้วเราเดาใจยายพอลล่าว่าปีนี้นางอาจจะ พักผิวสีไว้ก่อนไหม พักไว้ก่อนไหม นะครับ เอาสาวผมบลอนด์ไหม นะครับหรือว่าเอาสาวอเมริกันที่แบบลุคแตกต่าง จากผมหยิกไหม นะฮะมารอดูกันว่าปีนี้ยายพอลล่าจะยังไงนะแต่หลายคนเผ็ดอยู่นะเนี่ยอินเดียนาเนี่ยก็สวยนะทุกคน แต่ส่วนใหญ่เก็บตัวปีนี้เขาจะติดแมสกันนะเขาจะปิดแมสกัน ซึ่งเราก็ไม่ได้ค่อยเห็นหน้านะครับสักเท่าไหร่เนาะ อันนี้นิวเจอร์ซีย์สวยนะสวยนะฟาดนะจ๊ะ ยูทาห์ อิลลินอยส์ ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เป็น Miss USA ใครที่จะได้มงมาวาดไปนะครับว่าปีนี้มงมาวาดเนี่ยเป็นมงใหม่นะครับสำหรับ Miss USA แล้วก็ Miss Teen USA ซึ่งสวยมากมารอติดตามกันว่าใครจะเป็นคู่แข่งของอแมนด้านะครับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้นะฮะสำหรับการมาพูดถึงอแมนด้าหน่อยว่าเอ๊ะกราฟตกจริงไหมนะฮะหลายคนน่าจะรู้แล้วเนาะนะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบายครับ